สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หามสงกรานต์ส่งโรงพยาบาล หามสงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทโบนันซ่า ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน หามสงกรานต์ เตชะณรงค์ ทายาทโบนันซ่า ป่วยเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน ด้านน้องสาว เม ไพพรรณี ไปเยี่ยมพี่ชายที่โรงพยาบาล เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี สำหรับสงกรานต์ เตชะณรงค์ รู้จักกันในนามของอดีตสามี แอป ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ และอดีตแฟนหนุ่ม นางเอกสาว แมท ภีรนีย์ คงไทย และทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ เป็นที่รู้จักในวงการบันเทิงไทย เคยมีผลงานถ่ายแบบแฟชั่น โดยการชักชวนของพจน์ อานนท์ และขณะนี้ต้องบอกเลยว่ายังคงเป็นที่จับตามองของชาวเน็ตอยู่สำหรับความสัมพันธ์ของสงกรานต์ เตชะณรงค์ อดีตแฟนหนุ่ม แมท ภีรนีย์ คงไทย ที่ขณะนี้กำลังโดนจับตามองคบหาสาวหน้าหมวย มาย ณภัสสิ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาแชร์สตอรี่ของน้องสาว เม ไพพรรณี เตชะณรงค์ หลังได้ไปเยี่ยมพี่ชาย สงกรานต์ เตชะณรงค์ นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดว่าสงกรานต์ เตชะณรงค์ป่วยเป็นอะไร ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ